โอเค เดี๋ยวรอคนเข้ามาสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขายให้ฟังนะคะ โอเค มา เราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันมีข้อดียังไง โอเค และนี่นะคะ คือตุ๊กตาน้องควายนะคะ ที่อยู่กับหนูมาประมาณ 6 ปีแล้วเร็วมากเร็วแบบเร็วไม่ไหวเร็วไม่หยุดหย่อน คือตอนนี้อยู่กับเรามาก็จะมีความแบบ นิ่มขึ้นนะทุกคนตอนแรกน้องจะแน่นๆแต่แบบพอเราไปอยู่แบบ คือมันแบบเวลาเราไปไหนใช่ไหมแบบเวลาไปรถโชว์ไปต่างจังหวัดหรือว่านั่งรถตู้อะไรอย่างเงี้ยคือหนูจะจองเบาะหลัง3เบาะ ก็คือนอนยาวนะคะ นอนยาวแล้วก็จะมีปิ๊งเป็นเบาะที่พับลงมาอีกข้างแบบข้างหลัง แล้วเป็นพี่นีน่าข้างหน้า <laughs> นี่นะคะ คือแบบเวลาไปไหนนะคือแบบอยู่รอดปลอดภัยแน่นอน คือแบบว่าถ้าเราแบบไม่มีหมอนใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะนอนนี้ แล้วเราก็ขดตัวหนูเป็นคนชอบนอนขดตัวใช่ไหมเอาขาพาดแล้วก็นอนได้เลย แบบสบายมากทุกคนหรือแบบอ่ะเวลาไปนอนต่างจังหวัดเนี้ยมันแบบโรงแรมเนี้ยมันไม่มีหมอนข้างใช่ไหมคะบางที่น้องก็สามารถที่จะแบบว่าพาดขาแล้วก็เป็นหมอนข้างให้เราได้เลย เห็นไหม สรรพคุณคือมันอยู่ด้วยแล้วมันแบบโอเคสบายใจแล้วก็นอนอย่างนี้ใช่ไหมคะนอนคือมันสบายคอมากเลยแบบพอยิ่งเวลามันผ่านไปใช่ไหมคะพอเวลาผ่านไปปุ๊บอะก็คือแบบมันจะตรงล็อกกับคอเราพอดีแบบเหมือนแบบเรานอนทับแบบซ้ำทุกวันมันก็จะแบบน้องจะสามารถปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับรูปคอของเราได้เลยเฮ้ยเราเหมือนทีวีไดเรกเลยอะเฮ้ยชอบ น้องตัวเท่าไหร่อะยากเลยอุ้ยหนูจำไม่ได้แล้วทุกคน แต่มันสบายมากจริงนะคือแบบตัวนี้คือแบบมีแบบว่านอนถ้าแบบไม่มีน้องก็จะนอนไม่หลับนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าหายากมากน้องได้เคยไส้ทะลุด้วยตรงนี้ แต่ว่าอันนี้พ่อหยิบให้นะคะ สุดปังนะคะ ก็นอนได้นะสบาย สนใจก็สามารถมารับน้องไปดูแลได้นะคะ เปิดประมูลนะคะ ตัวละเริ่มต้นนะคะ ตัวละ 50 บาท บิดครั้งละ 20 บาทค่ะ ไปค่ะ เฮ้ยนี่เรามาขายเราจะมาประมูล มาแนะนำให้ทุกคนฟังนะคะ เข้าร่วมคนละครึ่งไหม ทางร้านยังไม่รับนะคะตอนนี้ แต่ว่าในอนาคตไม่แน่ ตอนนี้ขอเป็นF แล้วก็แคปมานะคะ แคปแล้วก็ส่งใน DM ภายใน 30 นาทีนะคะ ไม่งั้นจะปล่อยต่อนะคะ <laughs> ตลกค่ะน้องพูดได้ไหม ต้องคุยกับน้องก่อนพูดได้ไหมหนูพูดได้หรือเปล่าลูก ได้ครับ เฮ้ย พูดได้เหรอ ได้สิครับ เฮ้ย หนูลองคุยกับคนดูหน่อยลูก สวัสดีครับ ผม ชื่อควายน้อย น่ารักปุบจิบมุมิฮิฮินะครับ เฮ้ย น่าพูดเก่ง พูดเก่ง ทุกคนใจเย็นๆขอตัวเลขที่เป็นไปได้นะ